ครับ ในการปั่นน้ำใบเตยนะครับ คือ ขนาดของใบเตยอ่ะคือถ้าเราต้องการที่จะให้น้ำใบเตยเขียวมากเท่าไหร่อ่ะ น้ำที่ใช้ปั่นอ่ะ ก็ ไม่ต้องใช้เยอะครับ เพราะว่าถ้าใช้น้ำเยอะความเข้มข้นมันก็จะแบบ เยอะตามความเข้มข้นมันก็จะน้อยลงอ่ะน้ำใบเตยมันก็จะ ความเขียวมันก็จะ ไม่เขียวมากนะเพราะงั้น ขนาดของใบเตย1 กรัม ขนาด10 บาทที่ตลาดนะครับ น่าจะเอาน้ำใบเตยให้มันเขียวแบบ กำลังดีอ่ะก็ใส่น้ำประมาณสักค่อนขวดก็ได้ครับนี่ครับ เนี่ยน้ำประมาณแค่นี้พอนะครับไม่ต้องเยอะ ยิ่งคุณใส่น้ำเยอะเท่าไหร่ ความเข้มของน้ำใบเตยมันก็จะน้อยลงครับ เราก็ใส่น้ำลงไปก่อนนะครับเสร็จแล้ว จากนั้นก็ตามด้วยใบเตยครับ ตามด้วยใบเตย ก็ใส่เข้าไปเลยครับ คือถ้าสังเกตระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำมันก็ไม่ถือว่าเยอะมากแล้วถ้าเราใส่น้ำใบเตยเข้าไปมากเกินไปอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะปั่นได้หมดนะเพราะฉะนั้น เราใส่แค่พอประมาณนะสักครึ่งครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ ครึ่งครึ่งหนึ่ง แล้วก็ ปั่นดูครับ ครับ อันนี้เป็นการปั่นรอบแรกนะครับก็สังเกตดูว่าถ้าใบเตยมันละเอียดแล้วอ่ะ ก็ เราจะต้องใช้ตัว ผ้าเอาไว้กรองน้ำนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาผ้ามาให้กรองให้ดูครับ ครับ ก็ใช้กรองเนี่ยครับอันนี้กรองนี่คือ ก็ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับสีมันก็เลยจะออกใบเตยใบเตยหน่อยครับ เราก็ใช้กรองนี่ครับกรองน้ำครับ ครับ ก็เทออกไปให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ เก็บไว้ที่เดิม น้ำที่เราใช้กรองเมื่อกี้ครับเราก็อันนี้ผมล้างมือแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะแบบรูด เอาน้ำใบเตยออกมาก่อน รูดเอาน้ำใบเตยอันนี้เป็นน้ำแรกนะครับ เราจะต้องเอาน้ำแรกออกมาให้หมดก่อน ก็บีบได้เลยครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ เอาน้ำเดิมครับใส่เข้าไปใส่กลับเข้าไปครับ แล้วก็จะมีใบเตยที่เหลือใช่ไหมครับอันนี้เราก็ใส่ไปเลย คือพยายามให้ได้2น้ำครับ ก็คือปั่น2ครั้งในการตวงน้ำครั้งเดียวอ่ะ เมื่อกี้ผมตวงไปครึ่งค่อนขวดใช่ไหมฮะ ก็ปั่นได้2รอบอ่ะแบบเนี้ย คือมันจะได้น้ำใบเตยที่ค่อนข้างที่จะเข้มครับ อันนี้ก็เป็นการปั่นครั้งที่2นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ปั่นครั้งที่2ก็เอาแค่นี้พอครับ ก็ แค่2ครั้งก็พอแล้วเราก็จะได้น้ำใบเตยที่แบบค่อนข้างที่จะแบบเข้มนะครับ เข้มข้นเลยแหละ ลูกค้าชอบนะครับ เพราะว่า มันยิ่งน้ำใบเตยสีเข้มเท่าไหร่ขนมชั้นมันก็สีสวยครับ ที่สำคัญ มันก็หอมด้วยครับ แล้วก็แกะออกมาให้หมดครับ ก็แกะออกมาให้หมดเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็บีบมันนะ ครับ สังเกตดูครับน้ำขนม น้ำใบเตยสีจะเข้มมากเลยครับซึ่งก็ประมาณนี้ครับพ่อค้าชอบ แล้วก็ เราสามารถเก็บไว้ใส่ขวดเลยนะครับใส่ขวดและปิดฝาแช่เย็นไว้มันจะได้อยู่ได้นานๆก็เป็นอาทิตย์นะครับพ่อค้าเคยลอง จับเวลาไว้อยู่ มันอยู่ได้ เกือบ2อาทิตย์นะครับ แต่การันตีเลย1อาทิตย์ไม่เสียครับ ก็ใส่เอาไว้ครับ น้ำขนมชั้นแค่นี้นี่ ก็น่าจะได้ประมาณสัก3สูตรครับ ถ้าเราต้องการทำเยอะๆก็ ต้องใส่น้ำให้เยอะกว่านี้หมายถึงว่าทำขนมชั้นเยอะๆนะครับหลายๆสูตรก็ทำไว้ทีเดียว อันนี้ก็สามารถแช่เย็นได้ครับแล้วก็เอาเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ครับผม